ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผมเซลล์อ๊อฟนะครับคูโบต้าจิตติพรแทรกเตอร์นะครับ วันนี้ครับเราจะมารีวิวตัว 40 นะครับ SP ครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นมือสองนะครับเพิ่งเข้ามาแล้วก็ MU 49ครับ ตัวนี้มือสองเหมือนกันครับเพิ่งเข้ามาใหม่ครับสองคันนะครับเพิ่งประมูลมาได้นะครับผมแล้วเรามาดูตัว 40 แรงกันก่อนนะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆล่าสุดนะครับผมเป็นตัว 4018 SP นะครับ เพิ่งไปประมูลมาล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้รถปี 65นะครับปี 65ครับ ชั่วโมงการทำงานยังไม่ถึง 400 ชั่วโมงนะครับ 378 ชั่วโมงนะครับตอนนี้สภาพเดิมๆเลยครับยังไม่ทำแม็กยังไม่ตรวจนะครับยังไม่ทำอะไรเลยนะครับสภาพครับ ราคาตัวนี้ครับจะเปิดอยู่ที่ 450,000 บาทนะครับจะได้ตัวรถใบมีดแล้วก็ผานพวนนะครับ ของตาช้างหมดเลยนะครับผมตัวนี้40แรงนะครับ เดี๋ยวดูรอบคันได้ครับผมดูรถครับ สภาพเดิมๆนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านไหนครับถ้ายังไม่ซื้อเงินสดหรือว่าจะทำลิสซิ่งนะครับก็ทำได้นะครับตอนนี้ต้องตรวจสภาพแม็กก่อนนะครับ สามารถผ่อนได้ครับผมตัวนี้ครับ แต่ว่าถ้าว่าจะ ราคาปิดสดก็อยู่ที่ 450,000นะครับ แล้วเรามาดูรุ่นใหม่ครับตัว MU 49นะครับผมตัวนี้ครับผม ตอนนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับผมมาพร้อมกับตัว40แรงเลยนะครับผม ตัวนี้ปีรถปี65เหมือนกันนะครับผมปี65ครับผม ชั่วโมงการทำงานนะครับก็อยู่ที่ประมาณ750ชั่วโมงนะครับตัวนี้ครับผม สภาพนี่คือ โอ้ยัง ตัวมาร์คของคูต้ายังไปไม่หมดเลยครับผมรถคันนี้ครับประมูลมาได้ครับดูครับตัวมาร์คครับ หยิบมาร์คครับผมตัวน็อตนะครับ ยังแบบ โอ้ ถ้าเทียบกับของใหม่แล้วผมว่าตัวนี้คุ้มกว่าครับผมนะครับ ก็เดิมๆทั้งคันเหมือนกันครับผม ยังไม่ดำได้ครับ ตัวนี้ครับก็ได้แล้วจะมีตัวรถใบมีดนะครับแล้วก็จะมีผานพวนครับของคูโบต้าครับตาช้างครับ กับรถไปด้วยนะครับ ภาพข้างหลังก็ เดิมๆครับผม เดิมทุกอย่างครับยังไม่ทำอะไรครับแม็กก็ยังไม่ตรวจนะครับตรงนี้ครับ เพิ่งล้างเสร็จนะครับเพิ่งล้างเสร็จแล้วก็มาลงรีวิวเลยครับตัว MU49 ตอนนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 590,000 บาทนะครับได้ตัวรถไปหนีบแล้วก็ ฐานทวนนะครับผม แต่ว่าถ้าใครจะทำ ผ่อนหรือผ่านลิสซิ่งอย่างเงี้ยก็ทำได้ครับแต่ว่าต้องรอตรวจสภาพแม็กเสร็จก่อนแต่ว่าราคาก็อาจจะไม่ใช่ตัวราคาเงินสดนะครับ 590,000 นะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับถ้ามีรถเก่าเดี๋ยวจะเอามา turn เป็นรถใหม่อย่างเงี้ยครับหรือว่าจะเอามา return เป็นรถมือสองนี่ก็ สามารถเข้ามาดูที่ร้านได้หรือว่าโทรมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผม แจ้งไปอีกทีนึงครับผม เข้ามาดูตัวเองได้หรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้นะครับผม เบอร์โทรเดี๋ยวผม แปะไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผม เรารับ turn ทุกรุ่นนะครับรับ turn ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ มารีวิวให้ ฟังก็จะมีรุ่น40แรงนะครับผมตัวเข้ามาใหม่นะครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ตัว MU49 นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับผม